นะครับอันนี้นะครับ ที่มาต่อนะครับกรณีตำรวจนะครับอันนี้คือมาตรา 24 นะครับ คือ หลักการหนึ่งนะครับของกฎหมายปรับเป็นพินัยนะครับ ก็ เจตนารมณ์หนึ่งก็คืออยากจะเอากฎหมายที่ไม่เกี่ยวข้องกับตำรวจเนี่ย ออกไปนะครับไปให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานนั้นๆดำเนินคดี เองนะครับเพื่อลดปัญหา ภาระของพนักงานสอบสวน นะครับพนักงานสอบสวนหรือตำรวจลงนะครับแต่ดันเอาไปไม่หมดครับ ดันตำรวจยังคงมีหน้าที่อยู่นะครับตอนนี้แม้ตำรวจไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ แต่ เจอการกระทำความผิดโทษปรับเป็นพินัย นะครับ แม้เราไม่ได้มีอำนาจเพราะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ แต่ยังคงมีหน้าที่ตามมาตรา 24 ที่ยังคงแจ้งหน่วยงาน นะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐทราบ นั้นถ้าไม่ทำตามหน้าที่ก็จะเป็นการละเว้นนะครับละเว้นในการปฏิบัติตามหน้าที่นะครับส่วนนี้นะครับ แล้วเนี่ยแจ้งแต่แจ้งโดยวิธีใดก็ได้เช่น มาแจ้งทางโทรศัพท์ก็ได้นะโทรศัพท์ก็ได้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือถ้าแจ้งเป็นหนังสือนะครับ พอดีอาจารย์ก็ได้รับการแต่งตั้งนะครับเป็น คณะทำงานปรับเป็นพินัยของภาคหนึ่งด้วยนะครับก็ได้ร่างแบบการแจ้งปรับเป็นพินัยกรณีพบเป็นหนังสือนะครับไว้นะครับ ก็อยู่ในสไลด์นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะส่งสไลด์ให้อาจารย์บีมนะครับเดี๋ยวจะได้แชร์ไปในกลุ่มต่อนะครับ ทีนี้ มาดูเจ้าหน้าที่ของรัฐต่อนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐต่อ นะครับ คือ อำนาจนะครับอำนาจของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ขอบเขตของอำนาจนะครับถ้าเป็น โทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับโทษปรับเป็นพินัยไม่เกิน 10,000 บาท จะเป็นอำนาจในการออกคำสั่งปรับเป็นพินัยเนี่ยของเจ้าหน้าที่รัฐ1คน หมายความว่าเจ้าหน้าที่รัฐของ1คนเนี่ยจะมีอำนาจในการออกคำสั่งปรับเป็นพินัยเนี่ย หรือกำหนดค่าปรับเป็นพินัยได้ไม่เกิน อัตราโทษนะครับอัตราโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทแต่อัตราโทษ นะครับปรับไม่เกิน 10,000 บาท ถ้าอัตราโทษปรับเป็นพินัย เป็นตัวอัตราโทษนะครับไม่ใช่กำหนดค่าปรับ อัตราโทษที่กฎหมายบัญญัติไว้เกิน 10,000 บาทขึ้นไป ก็ต้องเป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่ของรัฐแบบองค์คณะอย่างน้อย3คน นะครับ3คนขึ้นไป เช่นอะไรครับโทษปรับเกิน 10,000 บาทขึ้นไปเช่น รถทะเบียนขนส่ง ตั้งแต่ทะเบียน10ทะเบียนรถที่ขึ้นด้วยตัวเลขอะครับ10ถึง99เป็นรถตามกฎหมายขนส่ง ถ้ารถนั้นไม่เสียภาษี นะครับโทษปรับเป็นพินัยไม่เกิน 50,000 อย่างเงี้ยตำรวจจราจรเจอออกใบสั่งไม่ได้นะครับออกใบสั่งไม่ได้ ต้องออกเป็นคำสั่งปรับเป็นพินัยแบบองค์คณะ จะมีวิธีขั้นตอนออกยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับคุยกัน หรือ อุปกรณ์ส่วนควบไม่ถูกต้องตามพรบขนส่งเช่นรถทะเบียน10รถ10ล้อ นะครับรถทะเบียน10ถึง99รถ10ล้อก็จะมี70ถึง99ใช่ไหมครับ70ถึง79ใช่ไหมครับ60ถึง79นะครับ10ล้อป้ายเหลือง นะครับ80ถึง99นะครับ50ถึง59อะไรเงี้ยทะเบียนป้ายขาวเป็นต้นอย่างเงี้ย รถขนส่งทั้งหมดเนี่ย นะครับ โดยเฉพาะรถบรรทุกเนี่ยนะครับยางบังโคลนหลัง สูงกว่าพื้นเกิน25เซนติเมตรหรือไม่มียางบังโคลนหลังเลยเนี่ยอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบถ้วนถูกต้องเนี่ยมีโทษปรับเป็นพินัยไม่เกิน 50,000 หรือไฟบอกความสูงของรถบรรทุก10ล้อ รถพ่วง ต้องสี่ดวงไฟบอกความสูงนะครับติดตอนบนสุดรถบรรทุกอะต้องสีเขียวนะครับ4ดวงถ้าสีอื่นเช่นสีน้ำเงิน นะครับปรับไม่เกิน 50,000 ข้อหาอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบถ้วนถูกต้อง อย่างนี้ เป็นอำนาจในการออกคำสั่งปรับเป็นพินัยแบบองค์คณะ ตำรวจจราจรออกใบสั่งไม่ได้ นะครับเพราะตำรวจจราจรจะออกใบสั่งได้ก็ต่อเมื่อ มีโทษปรับอย่างสูงไม่เกิน 10,000 บาทเพราะจะเป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่ของรัฐเพียงหนึ่งคน นะครับในการดำเนินการแต่ถ้าความผิดโทษปรับเกิน 10,000 บาทขึ้นไป นะครับเช่นข้อหารถบรรทุกไม่เสียภาษีนำรถบรรทุกทะเบียนมาใช้ในทางรถขนส่ง นะครับอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบถ้วนถูกต้องเป็นต้น มีโทษปรับไม่เกิน 50,000 อย่างเนี้ย นะครับอย่างเนี้ย ตำรวจจราจรออกใบสั่งไม่ได้นะครับจะต้องออกเป็นคำสั่งปรับเป็นพินัยแบบองค์คณะ3คนนะครับ3คน นะครับ ทีนี้ กรณีมีกฎหมายฉบับใดบ้างที่กำหนด ให้ตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับอาจารย์ก็รวบรวมมาให้หมดแล้วนะครับพอดีอาจารย์เป็นคณะทำงานด้านปรับเป็นพินัยนะครับปรับเป็นพินัย ก็ได้รับมอบหมายในส่วน หนึ่งเรื่องของรูปแบบสำนวนปรับเป็นพินัยนะครับสองก็คือการจัดทำคู่มือ นะครับ จัดทำคู่มือนะครับ ของให้ในนามของตล.นะครับก็จะมีการแจกจ่ายนะครับ เรื่องของกฎหมายปรับเป็นพินัยนะครับไปให้ทุกท่านนะครับเดี๋ยวนี้ก็กำลัง จะส่งพิมพ์นะครับทำเสร็จแล้วตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็ส่งพิมพ์ก็จะมีการแจกจ่ายนะครับ แล้วก็ส่วนที่3ก็จะรับผิดชอบเรื่องของการทำสื่อ การสอนนะครับการสอน นะครับที่ตลจะกำหนดไว้5 EP นะครับเรื่องของกฎหมายปรับเป็นพินัยนะครับเป็นที่อาจารย์มาเล่าให้พวกเราฟังวันนี้นะครับเผื่อเรามีเวลาก็ เดินขับรถไปต่างจังหวัดนะครับฟังเพลงเพลินๆบ้างเปลี่ยนบรรยากาศมาฟังเรื่องกฎหมายบ้างนะครับพอเวลาอาจารย์ขับรถบางครั้งอาจารย์ก็จะเปิดเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องอะไรฟังไปเรื่อยบางทีนะครับ ทีนี้ กฎหมายนะครับในบัญชีที่1นะครับ ที่แต่งตั้งตำรวจเป็นเจ้าที่ของรัฐมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือพรบการชุมนุมสาธารณะนะครับก็คือมีม็อบนะครับ มีบางข้อกล่าวหาเนี่ยที่มีโทษปรับสถานเดียวเป็นโทษปรับเป็นพินัยแล้วนะครับจะไปจับกุมผู้กระทำความผิดเหมือนก่อนไม่ได้ละ นะครับต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายพินัยกำหนดไว้นะครับพรบธุรกิจรักษาความปลอดภัยรปภ กรณีรปภเนี่ยครับ ตามกฎหมายเนี่ย ต้อง มีใบอนุญาตด้วยนะครับ ใบอนุญาต ออกโดยผู้บังคับการนะครับ ถ้าปฏิบัติหน้าที่เป็นรปภไม่มีใบอนุญาตมีโทษจำคุกนะครับตามกฎหมายศาลแขวง แต่ถ้ามีใบอนุญาตแล้วตามกฎหมายกำหนดหน้าที่ว่าในการปฏิบัติหน้าที่เป็นยามรปภต้องพกใบอนุญาตติดตัว นะครับถ้าไม่พก มีความผิดปรับเป็นพินัยไม่เกิน500 บาท ถ้ามีใบอนุญาตติดตัวนะครับ ถ้าไม่มีก็มีโทษปรับเป็นพินัยไม่เกิน500 บาทนะครับอย่างเงี้ยเมื่อตำรวจที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็คือสวปรองป ผู้กำกับและรองผู้การคุมงานป้องกันปราบปรามเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเมื่อเจอการกระทำความผิดดังกล่าวก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายว่าด้วยการปรับเป็นพินัยนะครับพรบควบคุมการโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียง เช่นกรณีเปิดเครื่องขยายเสียง โดยไม่รับอนุญาตตามต่างจังหวัดมีงานเลี้ยงงานหมอลำงานแต่ง ใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่รับอนุญาตนะครับเปลี่ยนเป็นโทษปรับเป็นพินัยนะครับและตำรวจเราเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับก็จะมีสวป รองผู้กำกับปเป็นต้นเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้กำกับเนี่ย นะครับ แล้วก็พรบการเล่นแชร์พรบภาพยนตร์โทรทัศน์จราจรรถยนต์ขนส่งนะครับ ทางหลวงสถานบริการนะครับ อันนี้ก็พรบคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับตำรวจจราจรนะครับพรบจราจรทางบกรถยนต์ขนส่ง ก็ และพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยก็ประกาศแต่งตั้ง ในส่วนของตำรวจจราจรตรงกันเลยนะครับ อันแรกคือหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจร ก็คือ ผู้ Bancha การตลคือผบ.ตล อำนาจทั้งประเทศผู้ Bancha การอำนาจในภาคผู้การอำนาจในจังหวัด ผู้กำกับหรือสารวัตรใหญ่นะครับหัวหน้าสถานีมีอำนาจในเขตรับผิดชอบนะครับเป็นหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรในเขตรับผิดชอบ 2เจ้าพนักงานจราจร ซึ่งเจ้าพนักงานจราจรที่ แต่งตั้งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐมี2ส่วนครับ เพราะเจ้าพนักงานจราจรหรือตำรวจจราจรมี2ประเภท 1โดยตำแหน่ง 2โดยการแต่งตั้ง โดยตำแหน่งคืออะไรครับโดยตำแหน่งก็คือ ตำแหน่งจราจรทั้งหมดเลยเช่นผบ.หมู่จราจร รองสารวัตรจราจรสารวัตรจราจรรองผู้กำกับจราจรเป็นเจ้าพนักงานจราจรโดยตำแหน่ง อย่างนี้จะได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเลย แต่เจ้าพนักงานจราจรประเภทที่2นะครับที่2ก็คือเจ้าพนักงานจราจรโดยการแต่งตั้ง จากหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรแต่งตั้งตำรวจสายงานอื่นที่ไม่ใช่ตำแหน่งจราจรเช่นผบ.หมู่ปผบ.หมู่สืบสวนผบ.หมู่อำนวยการ ให้ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมการจราจร ก็จะกลายเป็นเจ้าหน้าที่ หรือเจ้าพนักงานจราจรโดยการแต่งตั้ง ประเภทหรือตามมาตรา4วงเล็บ37 ฉเนี่ยโดยการแต่งตั้ง ทีนี้เจ้าพนักงานจราจรประเภทโดยการแต่งตั้งจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็ต่อเมื่อผ่านการอบรมและทดสอบ ด้านงานจราจรตามที่ตล.กำหนดซึ่งเพื่อเราสอบไปเมื่อไม่กี่วันก่อนใช่ไหมครับ นะครับถ้าสอบผ่านแล้วก็ เราก็จะอยู่ในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐจึงมีอำนาจออกใบสั่ง ดังนั้นเนี่ยเจ้าพนักงานจราจรโดยการแต่งตั้งเนี่ย ถ้าไม่ผ่านการอบรมและทดสอบเนี่ย ย่อมไม่มีอำนาจออกใบสั่งตามพรบปรับเป็นพินัยนะครับ เพราะท่านจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐได้ก็ต่อเมื่อ ผ่านการอบรมและทดสอบ ตามที่ตล.กำหนดนะครับ ถ้าใครไม่ผ่านการทดสอบยังไม่มีอำนาจออกใบสั่งนะครับเช่นผบ.หมู่ปผบ.หมู่สืบผบ.หมู่อำนวยการนะครับ ที่ผู้กำกับหรือหัวหน้าสถานีสารวัตรใหญ่หัวหน้าสถานี แต่งตั้งให้ควบคุมการจราจร หรือแต่งตั้งให้มาเป็นเจ้าพนักงานจราจรนะครับ ต้องมีการผ่านการอบรมทดสอบก่อนนะครับจึงจะมีอำนาจออกใบสั่งได้นะครับตามพรบในความผิดปรับเป็นพินัยได้นะครับ และส่วนที่3พนักงานสอบสวนได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเฉพาะ เกี่ยวข้องกับการสอบสวนในความผิด ตามพรบจราจรทางบก ความผิดนะครับความผิดก็คือคดีจราจรนี่ ดังนั้น พนักงานสอบสวนไม่ได้เจ้าพนักงานจราจรจึงไม่มีอำนาจออกใบสั่ง จะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเฉพาะกรณี เกี่ยวกับคดีจราจรหรืออุบัติเหตุนั่นเองนะครับที่ไม่มีคนเจ็บหรือไม่มีคนตายนั่นเองนะครับ ก็พรบจราจรรถยนต์ขนส่งและพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยแต่งตั้งเหมือนกันหมดเลย ล้อกันมาเลยนะครับล้อกันมาเลย นะครับ อันนี้ก็ เป็นที่น่าสังเกตอันหนึ่ง กรณีนะครับกรณี ไม่พูดดีกว่านะครับประเด็นนี้ อาจจะมีหลายที่ทำผิดอยู่นะครับแต่ไม่พูดดีกว่า คือหลักการนะครับหลักการก็คือว่า กรณี การกระทำครั้งเดียว เป็นโทษปรับเป็นพินัยทั้งพรบรักษาความสะอาด และพรบจราจรทางบกเช่น ขับรถบนทางเท้าหรือจอดรถบนทางเท้าเนี่ยจอดรถบนทางเท้าเนี่ยนะครับ หรือวางของเพื่อจองที่ในถนนน่ะวางเก้าอี้วางอะไรจองที่บนถนนน่ะ ทำด้วยประการใดกีดขวางการจราจรน่ะมีโทษปรับตามพรบจราจรทางบก ส่วนใหญ่โทษปรับตามพรบจราจรทางบกไม่เกิน 4,000 บาท อย่างสูงนะครับไม่เกิน 4,000 บาท แล้วก็ผิดพรบรักษาความสะอาดปรับไม่เกิน 10,000 ถ้ากรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบท ต้องลงโทษบทหนักสุดตามพรบรักษาความสะอาด อย่างข้อหาดังกล่าวถ้าตำรวจจราจรไปเจอก็ออกใบสั่งไม่ได้ นะครับต้องไปดำเนินคดีตามพรบรักษาความสะอาด นะครับตามความสะอาดก็เป็นอำนาจและตำรวจจราจรไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐตามพรบรักษาความสะอาดเป็นเรื่องของ ท้องถิ่นนะครับท้องถิ่น นะครับฝ่ายคือเทศบาลอบตเป็นต้นอบจเป็นต้นครับ อันนี้ก็มีพรบธุรกิจรักษาความปลอดภัยนะครับพรบ ควบคุมเครื่องขยายเสียงนะครับ พรบเล่นแชร์แล้วก็ตัวอย่างพรบต่างเราไปดูเอานะครับ เราจะได้ ทีนี้ เราได้ ศึกษาในสองส่วนแรกนะครับคือส่วนที่หนึ่งก็คือ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยการปรับเป็นพินัยนะครับส่วนที่สองเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจและหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการปรับเป็นพินัย ในส่วนที่หนึ่ง ถ้าตำรวจได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็จะมีทั้งอำนาจและหน้าที่ในการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด แต่ถ้ากฎหมายฉบับใด ไม่ได้แต่งตั้งให้ตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตำรวจไม่มีอำนาจแต่มีเพียงแค่หน้าที่ นะครับหน้าที่ที่ต้องแจ้งหน่วยงานที่เป็นเจ้าที่ของรัฐทราบเมื่อเราเจอผู้กระทำความผิด โทษปรับเป็นพินัยในกฎหมาย ฉบับใดฉบับหนึ่งที่ไม่ได้รับการแต่งตั้ง ที่ตำรวจไม่ได้ รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่ได้แต่งตั้งให้ตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ แม้ไม่ได้มีอำนาจในการดำเนินคดียังคงมีหน้าที่แจ้งนะครับ ตามมาตรา 24 หน่วยงานที่เป็นเจ้าที่ของรัฐทราบ ทีนี้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วนะครับ วิธีในการที่จะ ดำเนินคดี กับผู้กระทำความผิด ที่มีโทษปรับเป็นพินัย หมายความว่า เมื่อเราเจอผู้กระทำความผิด ที่มีโทษปรับเป็นพินัยแล้ว เราจะมีขั้นตอน ในการดำเนินคดี กับผู้กระทำความผิดปรับเป็นพินัยอย่างไร เช่น ตำรวจไปเจอบุคคลข้ามถนนไม่ข้ามในทางข้าม ในระยะ100 เมตรจากทางข้าม ถ้าตำรวจจราจรเจอออกใบสั่งไม่ได้เพราะไม่ใช่ผู้ขับขี่กระทำความผิดว่ากล่าวตักเตือนก็ไม่ได้เพราะตำรวจมีอำนาจว่ากล่าวตักเตือนได้เฉพาะผู้ขับขี่ที่กระทำความผิด ถ้าไม่ใช่ผู้ขับขี่ว่ากล่าวไม่ได้ นะครับเพราะกฎหมายไม่ได้ให้อำนาจไว้ นะครับดังนั้นเมื่อเจอผู้กระทำความผิด โทษปรับเป็นพินัยที่ว่ากล่าวไม่ได้ก็ต้องดำเนินคดี นะครับกับผู้กระทำความผิดนะครับนี้เรามีวิธีหรือขั้นตอนในการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดโทษปรับเป็นพินัยอย่างไรบ้าง1ทำอะไร2ทำอะไร3ทำอะไรมีปัญหาในการปฏิบัติทำอย่างไร นะครับเราจะมาคุยกันนะครับ ทีนี้ วิธีในการดำเนินคดี กับผู้กระทำความผิด จะมี2วิธีนะครับ2วิธี นะครับ ถ้าใช้วิธีที่1แล้ว เราก็จะไม่ใช้วิธีที่2ถ้าใช้วิธีที่2แล้วเราก็ไม่เอาวิธีที่1มาใช้ นะครับดูให้ดีนะครับ จะเป็นวิธีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับซึ่งกฎหมายก็จะกำหนด ไว้ว่า วิธีในการดำเนินคดีพินัยเนี่ย ถ้าเป็นกรณีนี้ใช้วิธีพินัยถ้ากรณีนี้จะใช้วิธีเฉพาะเป็นต้นนะครับ ทีนี้วิธีดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดทางพินัย มี2วิธีดำเนินการ 1เรียกว่าวิธีดำเนินคดี ตามกฎหมายพินัยหรืออาจารย์เรียกสั้นๆว่าวิธีดำเนินคดีทางพินัยตาม พินัยหรือวิธีตามกฎหมายพินัยนั่นเอง ตามมาตรา 19 20 21 ขั้นตอนที่กำหนดไว้ นะครับหรือเรียกว่าวิพินัยนั่นเองวิธีพินัยนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นวิธีที่กฎหมายว่าด้วยการปรับเป็นพินัยได้กำหนดไว้ว่าถ้าเจอกับผู้กระทำความผิดปรับเป็นพินัยต้องดำเนินการตามขั้นตอนที่กฎหมายบัญญัติไว้อย่างไรบ้างนะครับตามกฎหมายว่าด้วยการปรับเป็นพินัยนะครับ วิธีที่สองนะครับวิธีที่สองก็คือวิธีเฉพาะ นะครับซึ่งแตกต่างไปจากวิธีพินัย นะครับเช่นการออกใบสั่งของตำรวจจราจร ตามมาตรา 22 นั่นเอง ดังนั้นวิธีเฉพาะคืออะไรครับ ถ้ากฎหมายฉบับนั้นกำหนดวิธีการดำเนินคดีความผิดปรับเป็นพินัยไว้แตกต่าง นะครับไว้เฉพาะหรือแตกต่างไปจากวิธีที่กำหนดในกฎหมายว่าด้วยการปรับเป็นพินัยแล้วนะครับการดำเนินคดีปรับเป็นพินัยก็ต้องใช้วิธีเฉพาะนะครับวิธีเฉพาะนะครับ วิธีเฉพาะเช่นการออกใบสั่งตำรวจจราจร นะครับ ซึ่งใบสั่งการออกใบสั่งตำรวจจราจรเป็นวิธีเฉพาะ ซึ่งได้มีความเห็นคณะกรรมการปรับเป็นพินัย เรื่องเสร็จที่1464นะครับทับ2566ประเด็นที่1นะครับได้กำหนดไว้ว่า นะครับ การออกใบสั่งนะครับเป็นวิธีเฉพาะตามมาตรา22นะครับ ซึ่งมาตรา22บอกว่าไงครับ ความในมาตรา19 20 21ไม่ใช้บังคับแก่การดำเนินคดีเกี่ยวกับความผิดทางพินัย ซึ่งกฎหมายบัญญัติ ความผิดทางพินัยได้บัญญัติวิธีการดำเนินการไว้เฉพาะหรือแตกต่างไปจากบทบัญญัติแห่งมาตรา19 20 21หรือบทบัญญัติแห่งมาตราดังกล่าวนั่นเอง ดังนั้น การออกใบสั่ง ตำรวจของตำรวจจราจรเป็นวิธีดำเนินคดีวินัยพินัยกับผู้กระทำความผิด ที่บัญญัติไว้โดยเฉพาะหรือแตกต่าง ไปจากวิธีพินัยทั่วไป เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยการออกใบสั่งเราเนี่ยไม่ต้องเอาขั้นตอนตามมาตรา 19 20 21 หรือวิธีพินัยมาใช้ ก็ให้ใช้วิธีการออกใบสั่งเราเลย แต่ขั้นตอนต่างๆก็ต้องสอดคล้องไม่ว่าเรื่องของการแจ้งสิทธิ์ทางพินัย นะครับหรือการแจ้งให้ ผู้กระทำความผิดทราบว่าก็ยังเป็นโทษปรับเป็นพินัยอยู่นะครับเป็นต้นนะครับ ก็ ดังนั้นเนี่ย การออกใบสั่งเราสังเกตไหมครับเวลาทำสำนวนพินัยส่งอัยการเนี่ยพอดีท่านพนักงานอัยการยังไม่เข้าใจนะครับหลายท่านยังไม่เข้าใจท่านยังคงสั่งให้ไปดำเนินการตามมาตรา 19 20 21 อยู่ ให้ไปดำเนินการตามขั้นตอนพินัยอยู่ทั้งที่การออกใบสั่งหรือขั้นตอนการออกใบสั่งเราเป็นวิธีเฉพาะหรือแตกต่างไปจากวิธีพินัย ตามมาตรา 22 ซึ่งมาตรา 22 ก็บอกชัดเจนว่า ไม่เอาขั้นตอนพินัยตามมาตรา 19 20 21 มาใช้บังคับแก่ ขั้นตอนการออกใบสั่ง บังคับออกใบสั่งนะครับดังนั้นเนี่ย วิธีดำเนินคดี กับผู้กระทำความผิด ที่มีโทษปรับเป็นพินัย นะครับมี2วิธีนะครับ2วิธีคือ วิธี ตามกฎหมายพินัย และ วิธี ตาม วิธีเฉพาะนะครับตามกฎหมายซึ่งกำหนดวิธีการดำเนินคดีไว้แตกต่าง นะครับ ไว้เฉพาะและแตกต่างไปจากวิธีพินัยนะครับตามมาตรา 22 นะครับ ดังนั้นเนี่ย วิธีในการดำเนินคดีพินัยมี2วิธีนะครับก็คือวิธีพินัยกับวิธีเฉพาะหรือแตกต่างไปจากวิธีพินัยนะครับเช่นการออกใบสั่งของเรานะครับอันนี้สรุปก็คือว่าการออกใบสั่งเรา ไม่ต้องเอาขั้นตอนพินัยมาใช้เราเป็นวิธีเฉพาะนะครับวิธีเฉพาะ แล้วก็เอาขั้นตอนการออกใบสั่งเรามาใช้ได้เลย ไม่ว่าออกใบสั่งปุ๊บ เมื่อเกิน7วันแล้วก็ต้องออกใบเตือนด้วยจดหมายลงทะเบียนตอบรับใช่ไหมครับตั้งแต่ ออกจะถือว่าได้รับภายใน15วันนับแต่วันออกใบเตือน นะครับแล้วก็ต้องเสียค่าปรับภายใน15วันถ้าไม่เสียปุ๊บเราก็ยังดำเนินการขั้นตอน ตามจราจรได้อยู่ก็คือแจ้ง นะครับไปที่ขนส่งนะครับเพื่อระงับการออกแผ่นป้ายภาษีนะครับประจำปีนะครับประจำปี นะครับก็มี2วิธีนะครับทีนี้ วิธีพินัยมีอะไรบ้างนะครับอาจารย์จะค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเลิกก่อนนิดนึงนะครับพอดีภูมิแพ้ขึ้นนะครับ น่าจะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสบายนะครับน้ำมูกไหลไม่หยุดเลยครับ จะเลิกก่อนนะครับเดี๋ยวมาเริ่มอีกทีตอนบ่ายโมงนะครับทีนี้ค้างไว้ตรงวิธีนะครับพินัย ทีนี้วิธีพินัยครับ กรณีเราเจอผู้กระทำความผิดที่มีโทษปรับเป็นพินัยเช่นไม่ข้ามถนนในทางข้ามในระยะ100 เมตรจากทางข้าม ให้ มีอยู่2ขั้นตอนวิธีในการดำเนินการกับผู้กระทำความผิดคือ1แจ้ง ไว้ดีนะครับ ไอ้2ขั้นตอนเนี้ยท่านจำให้ดี แจ้ง4อย่าง2ออกคำสั่งปรับเป็นพินัย นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายอาจารย์จะอธิบายลงรายละเอียดนะครับ1แจ้ง4อย่างแจ้งอะไรบ้างครับแจ้งสิทธิ์ แจ้งข้อกล่าวหา แจ้งข้อเท็จจริง และข้อกฎหมาย ตามแบบพน.1ของตล.พพานหนูพินัย1นะครับตล.นะครับ2ออกคำสั่งปรับเป็นพินัย นะครับ แจ้งก็คือ1ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้พน.1กรอกคล้ายๆใบสั่งนะครับ ตามแบบพน.1ให้ครบถ้วนแล้วก็ยื่นให้เขาไป ขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ก็ออกคำสั่งปรับเป็นพินัยแบบพน.2 ขีดนะครับพน.2ถ้าปรับไม่เกิน 12,000 ขีด 1ออกโดยเจ้าที่ของรัฐคนเดียว ถ้าปรับเกิน 10,000 ออกแบบพน.2-2 โดยแบบองค์คณะเจ้าที่ของรัฐ3คนนะครับ นี่คือขั้นตอนดำเนินคดีพินัยถ้าไม่เสียค่าปรับตามกำหนดก็ทำสำนวนปรับเป็นพินัยฟ้องผู้กระทำความผิดต่อศาลเห็นไหมฮะวิธีปรับเป็นพินัยก็มีแค่แจ้งกับออกคำสั่ง ไม่เสียค่าปรับตามกำหนดหรือปฏิเสธข้อกล่าวหาก็ทำสำนวนปรับเป็นพินัยฟ้องผู้กระทำความผิดต่อศาลเห็นไหมฮะขั้นตอนมีแค่แจ้งกับออกคำสั่ง ทีนี้การแจ้งและออกคำสั่งนี้ ก็จะมีอยู่2กรณีนะครับ2กรณีนะครับ ไอ้2กรณีก็จะยืดเวลาออกไป นะครับ ยืดเวลาออกไปนะครับ ยืดเวลาออกไปว่า ถ้ากรณีที่1 2ขั้นตอนนี้จะจบไปในครั้งเดียวเลย แจ้งกับออกคำสั่งภายในทีเดียวเลย ถ้าไม่ใช่กรณีที่1ไอ้2ขั้นตอนนี้มันจะยืดออกไป ยืดออกไป ในบางช่วงอาจจะถึง120วันเลย ยืดออกไปเลยนะครับ กว่าจะแจ้งได้แจ้งเสร็จปุ๊บ กว่าจะออกคำสั่งปรับเป็นพินัยได้ก็ยืดออกไปเวลาก็ยืดออกไปอีกขั้นตอน การแจ้งก็จะยืดออกไปอีกนะครับแต่มีขั้นตอน เช่นตั้งแจ้งโดยจดหมายลงทะเบียนตอบรับ ถือว่าได้รับภายใน15วัน นับแต่วันปรากฏในทะเบียนตอบรับ นะครับและต้องเสียค่าปรับแต่แก้ข้อกล่าวหาภายใน30วันอะไรเงี้ยก็จะมี การยืดระยะเวลาในการดำเนินคดีออกไป แต่มีแค่2ขั้นตอนนะครับ ให้เราจำ2ขั้นตอนไว้นี้พอก็คือ การดำเนินคดีปรับเป็นพินัย1แจ้ง2ออกคำสั่ง นะครับก็ออกคำสั่ง ไม่มีการ จับกุมหรือเอาตัวผู้กระทำความผิดไปที่โรงพัก ได้แค่แจ้งกับออกคำสั่งแจ้ง4อย่างนะครับเดี๋ยวตอนเช้านี้เดี๋ยวจะขออนุญาตเอาแค่นี้ก่อนนะครับพอดี น้ำมูกไหลไม่หยุดเลยนะครับเดี๋ยวมาอาจารย์ธัญญาเราจะบ่ายโมงตรงนะครับมาต่อกันนะครับบ่ายโมงตรงมาต่อกันนะครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาต่อช่วงบ่ายโมงตรงนะครับ สองขั้นตอนไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาอธิบายละเอียดตอนบ่ายโมงครับ